สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม มือนี่
คือว่าแม่นมืออื่น
คือโมเมนต์มืออื่นพอพญาอยู่นี่เดี๋ยวมา มือนี้ต้องขอบคุณพี่สุบินนะครับ ที่เอาอันของมาให้หลังเวทีนะครับ เดี๋ยวกำลังสียางไปหาอัน ไปหาอัน ไปหาพอหยุดเป็นมีของฝากโอ้แดด โอ้ยหอนครับพี่น้องหอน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 ใช่ล่ะ ร้อนมากเลยครับวันนี้ โอ้ยมาพอพอดี วันนี้มีของมาให้พ่อยุทธนะครับ จากพี่สุบินนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็
กลับมากรุงเทพรอดตายแล้ว รอดตายแล้ว
แล้วก็มี
อืมอุ้ยขอบคุณมากเลย
จากพี่สุบินนะครับ
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับหอดมือละเด้อ
มีของแถมพร้อมเพิ่นเอามาให้มึงหนึงเพิ่น
ขอให้พี่สุบินครับมีสุขภาพที่แข็งแรง
เราจอดรถ
ขอบคุณพระเอกการชัยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เรียนพี่สุบินมาเลย
เป็นสะพานทางผ่าน
เดี๋ยวไปต่อ
หลายมีหลายคนที่พี่น้อง
มีหลายคน เอาเลยครับ มีหลายคน มีหลายคน นี่อัน พ่อตาให้หนุ่ยมาแล้วครับ แต่เนาะวันนี้ต้องขอบคุณพี่สุบินนะครับ วันนี้ตลาดประตูกรุงเทพนะครับผม อยู่ทางไหนกันเนาะแม่พญาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง โอ้แดดห่อนครับ อ้าวพอพญาอย่าฮัดไปว่างก่อน
เดี๋ยวอะไร
ว่างก่อนป้าดอยู่นี่กองกันเอเล่น้ำหาจนว่า เอาว่างก่อนห้อย
ว่าคนไปเฮ็ดธุระไหม
เอาขอบขั้วที่สองครับ จากพี่สุบินนะครับ
โอ้ครับผมขอบคุณครับ
พี่สุบินนะครับ
อืมจากพี่สุบินเนาะ
จากพี่สุบินนะครับเอา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไว้พรแล้วแน่
อาขออวยพรโอ้ขอขอพรให้พี่สุบินจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ
ครับ ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยปังๆน้ำกันครับพี่น้องครับ
ครับผม
ครับขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวห้าแดกดากอยู่นี่หมด
ได้ยินเสียงว่าสิแจกเงินเลยหูเมียแต่นี่จักสิมีบ่มีน้ำมัวเลย
นี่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 
โอ
ในข้าวว่าอันพ่อใหญ่ห้วังอยากกินแสบหลาย
ครับขอบคุณหลายๆแซ่บหลายเลยนี่ปลาล่าบองนี่ก็ได้นี่ครับครับผม
พี่สุบินก็เลยจัดให้ พร้อมทั้งปัจจัย
สามพันบาท
เพราะพอหวังแล้วว่าให้ร้อยหนึ่งให้ไปดูกสี่ร้อย
ให้เท่าไดก็ดีเบิ้ลล่ะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อให้เลยลีจี
เอา
ครับขอบคุณหลาย ๆ เด้
อืม
อ
นอนอยู่กับถือเลข
ป้าดอาหารจิบป้าดจะแซ่บสมประจำสินี่ประจำกุ้งสิ
แมนแมนจอมกุ้งจอมกุ้ง
โอ้ยหากับบักพริกหน่อยเนาะกบกบเนาะโอ้ย อันมาหาก่อน
นี่แหละของเจ้ามาก
อันนี้แหละของมากินไปกินกินอยู่บ้านตีหนึ่งหมาโคกนั่งเฝ้ายำหยังก๊อบก๊อบ
เออ
เอาใบายให้หมาน้ำนางกินน้ำกันกับหมา
เออ
นี่แซ่บแซ่บ
เออ
ไปหาล่อน้ำเซเว่นมันเฮาคือบ่มีหรือ
เออเออมันเป็นมันเป็นของของ
ลงตาราง
ของหลานเพิ่น
บ่มี
นางลงตาราง
ดีใจเอาอวยพรเพิ่นแหน่อวยพรให้อันคุณพี่เขาแหน่
อวยพรให้คุณพี่
เพิ่น สุบิน
สุพี่สุบินมีอ่านมีอายุมั่นขวัญยืนเด้
อืม
อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทำกันในการงานหน้าที่การงานขอให้ย่อๆยิงๆ
อืม
ให้ก็
งานเขาหลาย
ตอบตอบแทนไปให้ร้อยเท่าพันเท่าเด้ออ่าถูก
ๆบ่ไรก็สร้างมัน
แม่แง่รถเพิ่นยับไปพุ่นแม่เพิ่นว่าไหมยับไปพุ่น
พุ่นเขาจะยับอยู่ เอาอวยพรต่อ
เบ้าซะมามีละล่ะมีมีมีแต่ความตื้นตันใจ
อ่า เออ
ดีใจน้ำเพิ่นเพิ่นเอามาให้ละ
ป้าดผุดไหม
ขอบคุณหลาย ๆ
อ่าขอบคุณอาจารย์สมหวัง
ขอบคุณคร
ต่อัไปคิวสุดท้ายบาดนี้
บ
มีเพราที่เป็นผมน้อยถือเลข
เขาเพิ่นว่าให้ขอบคุณอาจารย์ตาย
โอ
บ่มีซื้อแม่ยายลำเผาดิอ่าของอาจารย์ตายครับผม
้
ครับผมขอบคุณครับ
แม่ลำเผานี่
ขอบคุณครับ
แม่ลำเผา บ่มีเจ้าบ่องติดมาในติ
ขอบคุณคุณพี่สุบินครับ ขอบคุณคุณพี่สุบิน
อันนี้ อันนี้ของแม่ลำเผาเอานี่
เอ้ยขอบคุณหลายเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่น
อันนี้ของแม่ลำเภา เอาเอาเอา
ขอบ
ขอบคุณเด
ขอบคุณพี่สุบินนะครับ
ค้รับ
อไอ้สุบินเด้อขอบคุณม
ให้ปัจจัยมา
บางทีพี่ปัจจัยมา
าก
ซ้ำนี่
ให้เนาะ
อืม
นะครับให้ผมมาซ้ำนี่ให้พี่ได้ไปขึ้นเป็นไปลอยเท่าพันเท่า
ขอบคุณหลาย
แสนเท่าพุ่นล่ะ
ๆสาธุสาธ
แสนเท่านะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่
ุ
ๆเข้าเทียบเอาไปว่าก็ไม่สุกแล้ว
ปรารถนา จะเลื่อนในหน้าที่การงาน ให้ได้ซี่แปดซี่เก้าเร็วๆนะครับ
พยายามรถอยู่
อา
พี่น้อง อายุมันก่อนเยอะโรคภัยไข้เจ็บเด้อนะครั้บ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด อ
จักแล้ว
เฮ็ดงานก็เดินทางแล้วเดินทางซุมื้อก็ขอให้เดินทาง
โอ้เดินทางตลอด
ปลอดภัย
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 แล้วไปฮอดประเทศเลยได้เฮ็ด
โอ
ที่
ถนนตีเส้นจราจรแม่นหมด
้
ที่
อืมแต่มันดีจ้ะ
อ้าว ขอบคุณหลาย ๆครับ
ฮักแพงแบ่งปันเนาะนี่แล้วเนาะเพิ่นว่าแพงแบ่งปัน
เออ เพิ่นอั่นเพิ่นให้เราเพิ่นแฮ่งได้หลาย กลับคืนไปหลาย
ก็ได้หลาย
โอ้ครับ
อั่น
เอาส่งกำลังใจมาให้ซุมื้อ
มื้อ มื้อนั้นเลาก็ให้เลี้ยง อั่น ผู้ใหญ่บ้านหั้นเดะที่ประกาศหั้น
โอ้
ก็แม่นของเพิ่นคือกัน
ที่
ครับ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 
พี่สุบินพี่สุบิน
เรียกน้ำสมน้ำพระลมพร้อมมันน่ะ
ขอบคุณครับอ่า
แม่น
หลายๆน่ะ
มื้อนั้นมันก็เลี้ยงคือกันก็ของเลาคือกัน
ครับขอบคุณครับได้อยู่ได้กินนำนะครับ
ครับโอ้ญ้อๆยิงๆเด้ออ้ายเด้อ
ครับผม
เดินทางไปไสปลอดภัยทุกเส้นทาง
ครับ
ครับผม ที่ของกินเราป๊าดพู้นแจ่วบองกุ้งจ่อมแม่นหมด
หมดแล้วบ่
อิหยัง
หมดแล้วบ่
ที่จริงเขาว่าให้ยายดูกเดะ เอา
น้อหมดแล้วติ
เอา เอาไปเจ้า
บ่คันเราเอาแล้วก็เราสิขายหน้าให้เราซะ
เอาจ้ะ อา อา
เราสิเสียเราสิให้ลิตนเราให้เราซะ
เอามีเงินใส่
เราบ่มีเงินใช้เด้
ยามเข้าเซเว่นซื้อเอาซื้อเอาว่าซั้น
บ่มีเงินซื้อได้อันนี้แล้ว
ให้เราซะเงินเราบ่มี
ก็ได้กระเป๋าไปกัน
แห้งดีแฮง
โชคแล้วโชคแล้วมื้อนี้
เสียความรู้สึกแต่ว่า ไปตักน้ำไว้ด้วยน้ำสิบ่ไหลเขาเจ้าว่า
เป็นหยัง
คำมาน้ำบ่ไหลเขาเจ้าว่า
บ่ไหลก็บ่อาบตั่วเนาะ
อยู่นี่เขาเจ้าว่า
อืมอะไรไหนเลยบึมๆ
แบบเดี๋ยวนี้ล่ะ
เขาเว้าตั๋วเราซื่อซื่อนั่นล่ะ
สิไปอาบเดี๋ยวนี้ล่ะอาบแล้วเราก็
ป๊าด
เสียงไว้จักหน่อยแม่เผาอย่าเฮ็ดให้เราเด้อ
โอนอีกแล้ว
โอ้จักหน่อยเอียงก่อนจักหน่อยอันลูกชายเห็นไหม
โอนโอนโอน บักโคก โอ้บ่แม่น
บักลอก
ออกลอกออกลอก
จะได้เรื่องแล้วก็โอ้ทำไมกันติ
เศร้านั่นน่ะ
เอาคือไปล้ำอยู่สั่น
เออเศร้าโทรมาแล้วถามมึงเปีย
บ่มีหม้องเติมเงิน
มีโพด
โอ้ ยบ่มีโพด
มีโพด
แต่มันที่แซ่บนะมึงยกจะตับแซ่บเลย
ฮะ
จะตับแซ่บเลย
มื้อนี้ข้อย อั่น ถ่ายแล้วมีแรงมีแรงมีแรงท้องคักเบาย่องเลย
คันไทยบ่ย่องข่อยไปไทยอยู่ปั๊มน้ำมันหม้องเฮามาหั่นตั่ว
สรุปแล้วมันมีอีหลีบ่จันหวัง
หยัง
วงหมอลำที่เจ้าเว้าหั้น
มีอีหลีตั่ว
ชื่อหยังเกาะข้อยยังไปโสกันอยู่กับยายดูกอยู่หม้องอาบน้ำเลาว่า
เมฆหมอกเมืองโรงเรียนอีสานบ่
อย่าไปเชื่อเลาเลาตั๋วว่าซั้น
ผู้ใดไม่อยู่ดูเจ้าไปถามเฒ่ายุทธว่าเฒ่ายุทธเป็นโคศก
พระเยซูแล้วนอนไปนอนบอก
นอนนอนสิเฮ็ดหยัง
เขาสิไปถามเพื่อความในใจว่าเราอยากไป
มันสิย้ายมันสิย้ายเฒ่าเฒ่าคิดว่าบ่ยืนบ่อยู่นี่แม่มันสิย้ายอยู่แม่
ย้ายอยู่คิดว่าสิเฮ็ดหยังย้ายน้ำอยู่ <laughs> โอ้ก็ยังมาอาบพี่ก็ได้ตั่ว
ไปถามมันเบิ่งหน่อยหั่นไป
โอ้ยมันก็ไกลเนาะ
อย่าทันตักนะ
ไปถามเฒ่า ไปถามเฒ่าเฒ่ายุทธนั่นนำ
นั่นเด้พี่น้องมาอีกแล้ว
เอามาส่งนักเรียนเพิ่นสิไปรับนักเรียน
บ่
โอ้คอยคอยเอาไปไว้
อันนี้มันเป็นตาแซ่บแล้วมาเบิ่งจังบาทเด้ออัน
ได้
เอาเอาเอา
อาการมาคอยเบิ่งจังบาทเด้อโอ้ยก็เป็นตาแซ่บเด้อ
แม่น
จะไปอ่านฝากแม่อัน
แม่นกุ้งจับคนไทยก็ได้สิว่าเด้อเนาะ
ไปฝากแม่อ่า แม่บุญก่อนจักอัน
แม่น
แม่หน่วยให้ละอันหนึ่งครับอ่ะแจวบอง
แม่นเอาไปแม่บุญน้ำท่านสิว่าท่านสิว่าเจ้าไปผู้เดียว
โอ้ยน้ำลายไหลไหม ถือขึ้นน้ำลาย
เอาเคยได้หลายๆคน
กินบ่หมดดอกเขาจงไว้ปุ๊บเดียวกับพ่อ
ยาย ยายเซียนยายเซียนกินดีดีละมัก
ข่อยนี่ผู้หนึ่งมัก
โอ้หอยบ่กิน
ข่อยมัก
เขาจงไว้ปุ๊บเดียวกับพ่อ
ถือขึ้นน้ำลายไหลเลย
น้ำลายแตก
กินไหมอ่ะลองจำมึงดูจันตาย
นี่นี่
อยากกินข้าว
ลองจำมึงดู แกะเลย แกะเลย
เออแซ่บตัวบ่ไปกินเอาก่อนกินเอาก่อนเราให้แม่เฮาบ่เฮาเบี้ยบ้าน
อ่าขอเอาปึกมาให้ยายเซียนสองสามอัน
เฮ้ย
ขอยหูว่ายายเซียนเรามากิน
ไปนั่งจำกินครบกับเขาไปตักบาตรนำไปวัด
อืม
ชุ่มอยู่วัดอัน
มันเป็นอ่า
อืมก็จะเถียงกันไปเถอะแกะรถ
ของอร่อยที่สุดในประโคนชัย
ไงไงหามนำสอนหามไปไปรถพี่ต้องเพราะว่าคันรถยับ
ให้เขายับก่อนจักเขาสิยับจักบอ
เออขยับก่อนจะเอาไปเถอะเขา
บ่แม่นเพื่อความมั่นใจเพราะว่าหยังมันดี
พ่อใหญ่
คอยย่างไปอาบคุณก็ได้
พ่อใหญ่อาทิตย์เว้าซื่อๆจักเขาสิยับจักบอ
ที่มันจะขั้นน่าจะใจเท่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 ได้ฟ้าไงตัวขันเฮาข้ามขอถือมัน
เขาบ่ยับดอกเสื้อข่อยโลด
มันอันนั้นเดี๋ยวเขาจะว่ามันเอา
เสื้อข่อยโลดเขาบ่ยับดอก
มาเอาสิเบิดมือแรงนี่
ไม่พ่อว่ามาเออ
มันสิเบิดมือแรงนี่ปลุกนี่ไม้ไว้ตัวน้อยอย่าเฝ้านั่น
ใช่บ่ อืม
เฮากระเทียมสิเขาจะแซ่บ
เอากระเทียมหั่นกระเทียมใส่หมักพริกใส่
บ่เขาเจ้าสิบ่ทันได้ใส่กันมันมาจังสิเพราะว่ามันสิเมา
บ่แม่นเฮาเฮาเฮาทุบกระเทียมใส่ฟานตะไคร้ใส่
เขาเจ้าสิเฮ็ดมาซะก่อน
เฮากระเทียมอัดใส่ไป
ทุบกระเทียมใส่ฟานตะไคร้ใส่แซ่บ
กระเทียมมันมีแม่พ่อผมซื้อมาอยู่
แซ่บบ่ แซ่บบ่โอ้เอาละเว้ย เอาละเว้ย โอ้ยกลับจำเขาอืม
เอาบ่ตักออกกินเลย
บ่ปลุกนี่คือนี่รถปลุกนี่
เอาเบิ้ลมาแรงเลยนะไม่ใช่เบิ้ลเดี๋ยวนี้ละถ้าไปกินของน้ำมูอยู่ครับ
แปลงแปลง
นั่นเด้ถ้วย
ไปหาหยังมาแปลงไปแม่พ่อไป
เออถ้วยให้เด็
นี่เด้ถ้วย
ไปล้างแล้ว
ล้างแล้วบ่ฮะเออแจ๋วเก็บไว้โหลด
ล้าง
เอาอีกบ่เอาอีกบ่ถ้วยเอาถ้วยบ่เอาถ้วยก็ได้เด้
อย่าเอาเถาะมันเปลือง
แซ่บ
ข้านล่าง
คาดล่าง
แซ่บพอเพราะเขา
วางได้เดี๋ยวนี้สิซอยเรือบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยคนจะกินเขาวอยู่
เขาบ่ทันยายเสื้อคนนี้
บ่คันใหญ่แล้วก็สิลำบากไปอีกคือเก่าเอาไปไปคุณมันแล้ว
ไปปะ
บ้านนี้เขาบ่ใหญ่มึงเด้เนาะ
บ่ใหญ่ก็ย่างไปอาบเลย
มันอยากไปอาบมาจะบุญ
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณ
ครับ
พอการคลิปหน้าครับ พี่น้องวันนี้ขอบคุณพี่สุบินนะครับก็ให้อ่านอ่ายซ่ายย่อๆยิงๆลำรวยลำรวยตลอดไปเดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางคุณพระคุ้มครองนะครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ